ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆจากโทรทัศน์ที่บ้าน แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นช่องไหนดี เราขอแนะนำให้คุณพบกับนี่เลย Apple Channel Gravity TV 24 ชั่วโมง ช่องรายการทีวีน้องใหม่ สดใสซาบซ่า ที่จะมาช่วยเติมความสุข ปลุกความสนุกสนานให้กับการรับชมทีวีของคุณ แล้วจะทำยังไงให้แรงดึงดูดของเรามาเจอกันนะเหรอ เรามีวิธีง่ายๆ และรวดเร็วยิ่งกว่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานำเสนอค่ะ สิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือจานดาวเทียมระบบ C-band หรือที่หลายคนเรียกว่าจานดำ และถ้าบ้านคุณติดจานดำไว้อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีช่องรายการ Apple Channel ล่ะ ไม่ยากค่ะ แค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆตามนี้ แบบแรกคือวิธีการค้นหาแรงดึงดูดแบบ Auto Scan ที่คุณสามารถทำได้โดยการถอดปลั๊กกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแล้วเสียบเข้าไปใหม่ หรือแค่กดปุ่มอัปเดตช่องรายการอัตโนมัติ หรือปุ่ม OTA ที่รีโมทค้างไว้ 10 วินาที กล่องรับสัญญาณจะปรากฏข้อความกำลังดาวน์โหลด เพื่ออัปเดตช่องรายการใหม่ ในระหว่างนี้ต้องเปิดกล่องรับสัญญาณดาวเทียมเอาไว้ตลอด ห้ามปิดเครื่องนะคะ เมื่อดาวน์โหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะปิดและเปิดใหม่ด้วยตัวเอง จากนั้นคุณก็จะสามารถรับชมช่อง Apple Channel ของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ ง่ายและเร็วยิ่งกว่าต้มบะหมี่ซะอีกค่ะ ในกรณีที่กล่องรับสัญญาณที่บ้านคุณ ไม่สามารถใช้วิธี auto scan แบบแรกได้ คุณก็ต้องค้นหาแรงดึงดูดแบบ manual ค่ะ เริ่มจากกดปุ่มเมนูที่รีโมท หน้าจอจะปรากฏข้อความให้คุณใส่เลขรหัส ให้กดหมายเลข 0000 แบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มเลื่อนแถบสีลงมาที่กล่องเครื่องมือ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วกดปุ่มเลื่อนแถบสีลงมาที่อัปเกรดซอฟต์แวร์ทาง OTA แล้วกดโอเคอีกครั้งค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่รหัสนะคะ เลื่อนแถบสีมาที่คำว่าความถี่ แล้วใส่รหัส 4 หลัก 3440 จากนั้นก็กดปุ่มเลื่อนแถบสีลงมาที่คำว่า Symbol Rate แล้วให้กดตัวเลข 26667 ค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกค่า polarity เป็นตัว H หรือ horizontal ค่ะ อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนแถบสีมาที่คำว่าเริ่ม แล้วกดโอเค กล่องรับสัญญาณก็จะอัปเดตรายการใหม่ รอไม่เกิน 2 นาที กล่องรับสัญญาณจะปิดและเปิดตัวเองขึ้นมา เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมช่อง Apple Channel ได้แล้วค่ะ แถมท้ายอีกนิดสำหรับกรณีที่บ้านใครไม่มีจานดาวเทียม แต่เป็นสมาชิกเคเบิลทีวีอยู่แล้ว คุณสามารถโทรติดต่อไปยังผู้ประกอบการเคเบิลทีวีที่บ้านคุณเป็นสมาชิกอยู่ เพื่อขอให้เขาอัปเดตช่องรายการ Apple Channel และยิงสัญญาณมายังเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ของคุณได้เลยค่ะ ตอนนี้คุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าช่อง Apple Channel ของเราเป็นใครมาจากไหน ช่อง Apple Channel คือโทรทัศน์แห่งความบันเทิง ซึ่งแตกกิ่งก้านสาขาจนมีผลผลิตเป็นรายการวิทยุยอดนิยม 5 คลื่นด้วยกันคือ สถานี 104.5 Fat Radio โตโต มันมัน รายการเพลงยอดนิยมอารมณ์ดี อุดมด้วยเพลงป๊อปที่ดี และเพลงดีที่ป๊อป ไม่เลือกค่าย ไม่จำกัดแนว สถานี 103.5 FM1 Better Music นำเสนอเพลงเพราะและมีคุณภาพจากหลากหลายยุคสมัย ที่ฟังแล้วจะรู้ว่าเพลงที่นี่ดีกว่า สถานี Get 102.5 Bangkok's International Hit Music Station คลื่นเพลงสากลที่ฮิตที่สุดของกรุงเทพมหานคร คัดสรรแต่เพลงฮิตๆให้ร้องตามกันได้ สถานี FM 94.5 ลูกทุ่งอินเตอร์ คลื่นเพลงลูกทุ่งทันสมัย นำเสนอเพลงลูกทุ่งเพราะๆที่ฮิตจริงพิสูจน์ได้ และสุดท้ายกับสถานี FM 101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั่วไป ไปจนถึงการวิเคราะห์ประเด็นข่าวฮอตๆประจำวัน และแน่นอนว่า Apple Channel น้องใหม่อย่างเรา ย่อมต้องคัดสรรสุดยอดรายการมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทั้งภาพและเสียง แบบจัดเต็มไม่แพ้กันอยู่แล้ว แล้วเรามีรายการอะไรบ้างน่ะเหรอ นี่เลย Fast Face รายการที่จะพาผู้ชมท่องเที่ยวไปยังเทศกาลสุขสนุกต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศบนโลกกว้างใบนี้ Go Where สารคดีแฟชั่นสุดล้ำ ที่จะพาคุณซอกแซกไปในทุกที่ที่มีสไตล์ เพื่อสืบเสาะและเฟ้นหาเทรนด์แฟชั่นโดนๆแบบเจาะลึก เจียป้าบ่อสื่อ ปฏิบัติการป่วนชาวเมืองของคนที่กินอิ่มแล้วไม่มีอะไรจะทำ เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ สาระไม่เน้นเลือกเฟ้นมาเฉพาะความฮา Mouth to Mouth รายการสนทนาฮาเฮ เมาส์ไม่อั้น มันแบบ non-stop ทั้งเรื่องบันเทิงไทยและเทศ ทุกรายวันยันข่าวชาวบ้าน Die Hard Project สุดยอด Reality Series กับปฏิบัติการสุดกล้าท้าตายที่ 3 ผู้กล้า จะมาเอาตัวเข้าแลกเพื่อทดลองทำภารกิจแบบไม่กลัวตาย ไม่อาย ไม่เจ็บ ก่อนตายต้องได้กิน การเสาะแสวงหาสุดยอดอาหารร้านเด็ด เจ้าดังทุกตรอกซอกซอย ทั้งในและนอกประเทศ ทั้งที่แปลก ทั้งอร่อย จนต้องตามไปกินให้ได้ก่อนตาย ถึงร้ายก็รัก เวทีที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เคยทำผิด ได้มาทำภารกิจความดีลบล้างความผิด เพื่อเปลี่ยนคนที่เคยเป็นวายร้าย ให้กลับกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากรัก The Art Venture Reality Game การแข่งขันของศิลปินเลือดใหม่ ที่จะต้องมาประชันฝีมือ create งานอาร์ตหลากหลายแขนง เพื่อเฟ้นหาสุดยอดฝีมือในแวดวงศิลปะแห่งสยามประเทศ New Tips on the Block ครั้งแรกกับ Blog on TV ที่บล็อกเกอร์สาวสุดน่ารัก จะมารีวิวเคล็ดลับความสวยความงามดีๆ ที่ใช้แล้ว work ให้คุณได้สวยเลิศก่อนใคร แหวกทุ่ง รายการที่จะพาไปล้วงลึกไลฟ์สไตล์ชีวิตลูกทุ่ง ทุกทิศทั่วไทย เพื่อสัมผัสบรรยากาศสุดสนุกรื่นเริงบันเทิงใจแบบไม่ไล่ไม่เลิก พร้อมด้วยเหล่าสุดยอดพิธีกรทั้งชายและหญิงที่จะยกขบวนกันมามอบความสนุกสุดบันเทิงให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านตลอด 24 ชั่วโมง ฝ่ายชายนำโดย 3 ผู้กล้าท้าตาย 2 Paradox และคู่หูวาเกอร์ แก๊งซ่าสุดป่วน กวนกวนอารมณ์ดีบุดเดอร์เบลส พิธีกรชายขวัญใจเด็กแนว ปาล์มทิตวินคำเจริญ 2 พิธีกรปากกล้าน็อตโด พ่อมดดนตรีระดับอาร์ตตัวพ่อ โตสุหฤทสยามวาลา และพิธีกรสุดแซ่บบ้าพลัง ต๊อกสุภกร ฝ่ายหญิงนำโดย สาวสวยขาลุย ยิปโซรมิตามหาพฤกษ์พงศ์ แฟชั่นนิสต้าตัวจริงเสียงจริง ก้อยรัชวินวงศ์วิริยะ สองพี่น้องรสผลไม้ เปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนน พิธีกรสาวหน้าใส ดีกรีนางเอกหนัง ออนพัทธิรา สรุติพงษ์โพคิน แหวด ลูกทุ่งสาวพราวเสน่ห์น้องสาวแท้ๆอาภาพรนครสวรรค์ และสาวเก่งสุดเท่ เปิ้ลหัทยาวงกระจ่าง ถ้าบ้านของคุณสามารถรับสัญญาณแรงดึงดูดจาก Apple Channel ได้แล้วเรียบร้อย เราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเชิญสนุกสุขสันต์กับความบันเทิงแบบไม่จำกัด จากเรา Apple Channel ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงได้เลยค่ะ